ดาวราหูนะคะจะมีการขยับย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกดาวราหูเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์ต่างๆนะคะจะมีทิศทางเป็นไปอย่างไรนะคะไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดลัคนาราศีพิจิกรับฟังคลิปนี้ได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้ ก่อนเข้ารับฟังคำพยากรณ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะ ดาวราหูนะคะเป็นดาวที่โคจรรายปีนะคะซึ่งอยู่ในภพเรือนอริของชาวพิจิกนะเรียกว่าอยู่ครบหนึ่งปีครึ่งแล้วนะคะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะดาวราหูจะย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพปุตตะของชาวพิจิกนะคะ ดาวราหูมีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะคะเรื่องสินทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถนะคะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะรวมถึงเรื่องของเครือญาติต่างๆนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวราหูนะคะไปอยู่ภพเรือนอรินะก็ส่งผลให้ ที่ผ่านมาชาวพิจิกนะคะมีเรื่องของภาระแบกรับนะเกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือนนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับเครือญาติบางคนมีเรื่องภาระที่เกี่ยวข้องกับรถกับบ้านนะผ่อนชำระหรือว่ามีภาระดูแลเยอะนะคะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะราหูย้ายนะเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นนะคะก็คือภพเรือนปุตตะนะคะดาวราหูจะไปอยู่ในภพเรือนเรื่องของบุตรหลานบริวารนะส่งผลให้ชาวพิจิกบางท่านนะคะก็ก่อเกิดสมาชิกใหม่ในครอบครัวได้นะมีเรื่องของการลงทุนหรือไปเกี่ยวข้องกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือคุณเข้าสู่สภาวะแห่งการหาเงินหาผลประโยชน์หากำไรรายได้จากเรื่องทางผืนดินนะไม่ว่าจะเป็นการเกษตรนะคะเรื่องของการใช้สินทรัพย์ในการต่อยอดหาเงินต่างๆนะหรือว่า ชาวพิจิกนะคะมีโปรเจกต์โครงการในเรื่องการลงทุนอะไรใหม่ๆนะร่วมกับครัวเรือนหรือกับเครือญาติก็ได้นะคะสำหรับดาวราหูนะคะจะ เล็งกับภพลาภผลนะดังนั้นก็ถือว่ามีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะจากเรื่องของพันธุนะบางคนก็อาจจะขยับขยายพื้นที่หรือสินทรัพย์ของตนเองได้ในขณะที่บางท่านอาจจะได้รับเงินรับทองนะคะจากเรื่องการขายที่ขายทางหรือว่าได้ประโยชน์ดีขึ้นนะจากเรื่องการเกื้อหนุนทางครัวเรือนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาภายในครัวเรือนปัญหาความสัมพันธ์ต่างๆนะถือว่าหลังราหูย้ายนะคะเรื่องของอ่าความสัมพันธ์ในครอบครัวในเครือญาติเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่รุนแรงเท่าไหร่นักนะมีสภาวะของความคลี่คลายนะคะหรือเป็นหนึ่งปีครึ่งที่เรื่องของเครือญาติครอบครัวเป็นไปดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ ดาวราหูนะคะจะส่งผลดีกับชาวพิจิกนะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะกินระยะเวลาโดยประมาณก็คือ สิบแปด เดือนนะเป็น สิบแปด เดือนที่ราหูให้คุณประโยชน์นะคะเพราะว่าจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภเรื่องผลด้วยนะคะใครที่ใช้บ้านนะใช้สถานที่อยู่อาศัยเกี่ยวข้องกับเรื่องหาเงินทำมาหากินมีแนวโน้มว่ากิจการดีขึ้นนะคะเรื่องของการใช้รถรายานพาหนะหรือแวดวงยานยนต์มาเกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้อาจเป็นช่วงปีที่คุณได้ประโยชน์จากพันธุสินทรัพย์ที่ถือครองนะไม่ว่าจะเป็นอาการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเลขบ้านเลขรถเลขห้องต่างๆนะคะ สำหรับดาวราหูกับดาวพฤหัสนะคะเขาจะมีทิศทางการเดินสวนทางกันนะซึ่ง เมื่อดาวราหูย้ายออกนะคะจะเหลือแต่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ในส่วนหนึ่งนะคะดาวพฤหัสเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องลงทุนของชาวพิจิกนะเมื่อยังคงอยู่ในภพเรือนอรินะคะความแตกต่างชัดเจนนะในเรื่องความดีขึ้นทางการเงินนะก็อาจจะยังเห็นผลไม่ชัดนะคะจนกว่าดาวพฤหัสจะย้ายภพเรือนอีกครั้งในช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะดาวพฤหัสในภพเรือนอรินะคะก็ส่งผลให้ชาวพิจิกอาจจะอยู่ในสภาวะของการ ก่อหนี้ก่อสินได้ง่ายนะเรื่องของการได้รับเครดิตวงเงินนะหรือช่วงเวลานี้นะคะคุณได้เงินกู้นะหรือเงินสนับสนุนมาจากเรื่องของสินทรัพย์นะคะสำหรับดาวพฤหัสเนี่ยจะส่งผลดีเรื่องกู้หนี้ยืมสินต่างๆดังกล่าวนะอย่างโดดเด่นในช่วงมกราถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะหลังจากนั้นดาวพฤหัสนะคะจะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิของชาวพิจิกนะก็คือการเล็งลัคนานั่นเองส่งผลดีเรื่องเงินทองนะพลิกกลับดีขึ้นในเชิงของการงอกงามนะคะเรื่องของการเงินการทองที่ได้จากการเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรนะก็จะบังเกิดผลชัดเจนมากขึ้นนะคะโดยดาวพฤหัสเนี่ยไปเล็งภพเรือนตัวตนนะก็ถือว่าชาวพิจิกเนี่ย มีเรื่องของดาวศุภเคราะห์นะคะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้สนับสนุนนะมีคนมาเกื้อหนุนทางการเงินนะคะหลังเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปนะคะก็เกิดผลดีในเชิงอาจจะได้รับเงินสนับสนุนหรือโชคลาภมาจากเรื่องทางคู่ครองนะคะบางท่านที่ไม่มีคู่นะคะได้มาจากเรื่องของหุ้นส่วนนะมีคนมาเกื้อหนุนในเรื่องการค้านะคะรวมไปถึงเพศตรงข้ามนะบางครั้งก็ให้ความช่วยเหลือให้เงินนะหรือให้การสนับสนุนแบบเสน่หาก็ได้นะคะ อาจมีผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การคบหาได้นะคะเนื่องจากเข้าอยู่ภพเรือนของคู่ครองนะคะชาวพิจิกมีแนวโน้มก่อเกิดรักครั้งใหม่ได้นะคะเรื่องของการคบหาคนต่างวัยนะคะหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเรื่องของการบุกเบิกริเริ่มทางธุรกิจใหม่ๆได้นะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนได้นะดังนั้นนะคะเป็นช่วงปีก็คือหลังเมษายนปีหกเจ็ดไปชาวพิจิกก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนะโดยเฉพาะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางอสังหาเรื่องที่ดินเรื่องยานยนต์นะคะ สำหรับจุดเปลี่ยนของชาวพิจิกนะคะก็ถือว่าเริ่มต้นตั้งแต่ดาวราหูนะคะเริ่มย้ายออกจากภพอรินะสิบเจ็ดตุลาคมนะคะและจุดเปลี่ยนต่อมานะคะก็คือดาวพฤหัสย้ายออกจากภพอริตามมาในช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเท่ากับว่าในปีหกเจ็ดนี้ชาวพิจิกก็มีดาวใหญ่ออกจากภพเรือนอุปสรรคปัญหาถึงสองดวงเลยนะคะ ดาวพฤหัสนะคะยังส่งผลดีกับชาวพิจิกที่อยู่ในแวดวงการเรียนการศึกษาได้นะคะใครที่มีแผนจะเรียนต่อนะคะหรือว่าสอบแข่งขันนะถือว่าปีหกเจ็ดหลังเมษายนไปแล้วนะคะมีความโดดเด่นเรื่องการเรียนเพื่อต่อยอดทางการเงินเรียนเพื่อมา ปรับตำแหน่งหน้าที่ต่างๆให้สูงขึ้นดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ธุรกิจประเภทการสอนการเรียนการศึกษาการอบรมนะก็จะกลับมาโดดเด่นสร้างเงินทองให้กับชาวพิจิกอย่างดีด้วยนะคะในช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ในรอบวงโคจรใหญ่ของดาวราหูนะคะสิบแปดปีก็จะอยู่ตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะเรียกว่า ชาวพิจิกเนี่ยในสิบแปดปีที่แล้วนะเมื่อเราย้อนหลังกลับไปนะคะ ราหูก็เคยเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนี้แล้วหนึ่งครั้งนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวพิจิก และพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในแง่มุมอื่นๆได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ